That female figure on the gate.
หุ่นที่หน้าประตู นั่น
Given the age of the symbols, it could be the Sun Queen.
ด้วยอายุ ของมันแล้วน่าจะเป็น ราชินีแห่งดวงอาทิตย์
Himiko? Are you sure you're not channeling Sam, Dr.
ฮิมิโกะเห รอ นายคงไม่พูดเหมือนแซมเลยนะ
Whitman?
Well, there's no doubt
โอ้ไม่สงสัยเลยว่าฮิมิโกะมีพลังอำนาจครับ
Himiko had power. Some say shamanistic,
บางคนก็บอกว่ามีพลังชาแมน
elemental.
A woman wields that much power, sooner or later it gets called witchcraft.
ผู้หญิงที่มี พลังมากขนาดนั้นนะสุดท้ายก็ต้องเรียกว่าแม่มด
We shouldn't discount anything, even what may seem to us irrational.
และไม่ควรที่จะตัด ทฤษฎีใดๆทั้ง สิ้นนะ ยังไงเราก็ต้องรับความเป็นไป ได้ทุกอย่างครับ
We still have much to learn about the world.
เราเองต้องเรียนรู้อีกมากเกี่ยวกับโลก นี้
You sound like my father.
นายพูดเหมือนพ่อ ของฉันเลย
It could be one hell of a story, Lara.
นี่อาจจะเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่ มากลาล่า
Not if we don't live to tell it.
แต่ถ้าเราไม่สามารถมีชีวิตอยู่ต่อเพื่อเล่าเรื่องได้ก็ไม่มีประโยชน์ ลาล่าพูดได้ตรงมากครับ
Incredible. <laughs> It is Himiko.
นี่แหละฮิมิโกะ
But look, the bowl, the candles.
แต่ดู สิที่ถ้วยนั่นน่ะที่ เทียน
Why is she still being worshipped?
ทำไมเธอ ยังต้องได้รับการบูชาอีกล่ะก็เพราะว่าก่อนเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของยามาไท
This island, it must have once been part of Yamatai. You were right, Lara.
The Lost Kingdom.
อาณาจักรที่หายไป
It's like finding Atlantis.
เหมือนแฮร์เลติสเลยโถนี่จริงเหรอไวท์
But this is real, Dr. Whitman. We're not standing on a myth.
แมน เราไม่ได้ยืนอยู่บนตำนานเหรอเฮ้ยไม่แล้วเพราะตอนนี้เรายืนอยู่บนเหมืองทองต่างหาก
<laughs> We're standing on a gold mine! Come, quickly. Your friends are hurt.
มาเถอะเพื่อนเอ๋ยเพื่อนของ นายเจ็บนะ
Get back!
They can't be trusted.
อ้าว เฮ้ยเชื่อใจเขาไม่ได้
You still have a gun.
แต่นายมีปืนอยู่นะ
I don't want any trouble.
แต่เราไม่ต้องการปัญหา
We'll come.
No.
โอ
But I insist that afterwards you take us to whoever's in charge.
้
What are you doing?
<laughs> มึงทำอะไรเนี่ย
No!
I'm handling this!
โด
No!
ใจเย็นกูดูแลเรื่องนี้ได้ โดนรวบครับ เอะอะอะไรก็ tackle
Just go along with them, Lara.
เรียนไปกับเขาลาร่า
Do whatever they say.
<laughs> ทำทุกอย่างที่เขาพูด ก็ตายสิครับ
Дай меня пистолет.
ยายมิงกับสเตเรีย ตาจู speaking Russian Help me help me
Who are you people?
พวกแกเป็น ใคร
What do you want with us?
แกต้องการอะไรเงียบซะลาร่า ถ้าพวกแกมีปัญหาฆ่ามัน เอ้ยเงียบซะสาวน้อย เธอนั้นผิวงามดั่งกับผ้าไหมลื่นไหลอย่างกระสายน้ำ <laughs> โอ้ ใครไม่รู้แต่รู้สึกสงสาร แล้วตบกูทำไม อย่าขยับอีสาวน้อย กล้ามันซะ ช่วงเวลานาทีชีวิตลาร่าจะทำอย่างไร ด้านขวาบอกให้ cover ครับเขา cover โอเคครับ มันย่องได้ไหมอ่ะมันเดินเร็วมากเลยครับลาร่า โอเค เคลียร์ครับ ยิงใครอ่ะยิงเพื่อนเราเหรอ Another one ไปแล้ว ด้านขวามีช่องครับ
This group's got some fight. Gonna have to kill most of them.
พวกนี้ก็พูดกันนะว่าเสียดายจังต้องมาฆ่าพวกนี้ครับ แทนที่จะชักชวนเข้ามาในกลุ่มได้พอต้องใช้แบบสมาชิกหน้าใหม่ๆมา นายเห็นอะไรอ่ะไม่เห็นเลย <laughs> ทางนี้ครับ
Любишь играть в прятки, малышка?
เขาก็ตามหาลาร่าครับ
Думаешь, удастся спастись?
อย่านะอย่า
No one escapes.
ไม่มีอ้าว
Out!
<laughs> ออกมา
Вылезай! Не трать моего времени!
คือ มึงพูดภาษารัสเซียเนี่ยคิดว่าจะรู้เหรอโอ้ จะหาเขาเจอเสมอ มึงลวนลามกู หอมหอม หื่นมากมึงกัดเลย
Она тоже была порядочной.
โอ้โหขาด ปืน ยิงเลยครับ ซ้ายขวาเร็วๆซ้ายขวาเร็วๆออกไป โอ้กด E กด E รัวๆเยอะ โอ้เก่งเก่งมากอะไรวะคลิกซ้าย ตาเนี่ยไม่ได้มองอะไรเลยมองแต่ปุ่ม
Oh God!
กอดมาทำอะไรที่นี่ อ๋อยังคงต้องการธนูของเธอครับ ตอนนี้เราได้ปืน semi-auto pistol ครับเป็นปืนสั้นกึ่งอัตโนมัติ สถานการณ์ยังดูวุ่นวายอยู่ครับ คงต้องไปตามทางนี่แหละ มีกระสุนไหมอ่ะ ไม่มีกระสุนครับ
Out of ammo.
แน่นอน มีคนมา เข้าไปดูซิ ลาล่าเข้าไปดู นั่นคืออะไรอ้อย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  มีคนนึงว่ะ จะทำยังไงดี เธอตายหรือยังตายแป้อะไรเราอยู่หลังกล้องเนี่ย คนนอกเรารู้นะว่าแกอยู่นี่ไม่มีทางหนีแล้ว ไม่มีทางหนีใช่ไหมก็ยิงเลย เอาออกมาให้ยิงจังงั้น รูดครับ ติดกล้อง <laughs> แต่ทางนี้ฮะ เฮ้ยมีคนมาแน่เลย ฆ่าเธอ ไม่ให้ฆ่าโอ้ธนู เกือบโดนซี่โครงไหมลาล่าหายใจไม่ออกครับ ต้องเตะเตะเตะอีกรอบครั้งที่3 <coughs> ไม่ต้องไอตามไม่ต้องไอตาม กระสุน10 นัดครับ ฉันไม่ได้ยินเสียงใครแล้วนายคิดว่าอย่างไรเธอตายไหม ให้ตามหาต่อไปดูตามกระท่อม เอ้ยมีใครอยู่ข้างล่างโอ้ Silent Kill ครับเราสามารถที่จะกำจัดศัตรูโดยใช้ธนูได้ โอ้นี่เลย โอ้ปืนกระเด็นมาถึงนี่นะโอ้โหท่านี่สวยงามมาก ไม่กล้ารูดเลยครับเจอท่าอย่างนี้ <laughs> ลาล่าเอามือบังหน้าไม่เอาแล้วอ่ะ เธอกลัวครับผมเข้าใจเธอกลัว เราสามารถที่จะคลิกเมาส์ซ้ายค้างไว้ได้เพื่อดึงธนูให้แรงขึ้นครับ
See what he's got.
ดูซิว่าเขามีอะไร
Wallet.
กระเป๋าตังค์น่ะแล้วก็มือถือที่ใช้งานไม่ ได้
What's the same shit?
มันก็เหมือนกันหมดแหละ
So what came in? Another tanker?
แล้วมาทำไมอ่ะแทงเกอร์เห
Nah,
รอ
look like some kind of research ship.
ไม่ดูเหมือนว่ามันเป็น เรือสำรวจ
Should be some good stuff then.
น่าจะดีพอ
Find out soon.
เดี๋ยวก็รู้ เลย
We got a crew towing it in now.
แล้วก็มีทีมงานคอยสำรวจ อยู่ครับ
Think we'll get any new recruits out of this bunch?
คิดว่าเราจะชวนคน ใหม่ๆได้ไหม
Fuck, man, I don't know.
ไม่รู้สิวะ ฉันก็ไม่รู้
Better for them if they just die now.
ว่ะ มันจะดีสำหรับ เขานะถ้าตายไปเลย
How do you figure?
ทำไมล่ะ
Well, how long's the last batch been in this pit?
นายรู้ไหมล่ะว่าคนสุดท้ายที่ถูกทิ้งลงในหลุมอยู่นานขนาดไหนไม่รู้ดิ
I don't know. Weeks. Yeah, and they're probably starving by now.
อาทิตย์กว่ามั้ง
But blood and piss for days. Come on, what do you think's gonna happen if we throw one of those new ones in there?
เต็มไปด้วยเลือด แล้วก็ ของเสียครับ
Oh, shit. Yeah, eaten alive.
อ้าว ยังไม่ทันได้รอบยิงเลยก็ออกมาแล้วครับ อ้าวอย่างนี้ก็ได้จังหวะสิ Headshot โอเค รู้ครับ มีอะไรอยู่ข้างล่างนั่นน่ะทุกคนโอเคไหม โอเคค่ะ ทุกอย่างโอเค โอ้รูทศพพวกนี้ได้ซาเวตด้วยครับ คือเรามาทีมงานเยอะขนาดนี้เลยเหรอ ดูจาก cutscene ตอนแรกแล้วไม่นึกว่าเยอะขนาดนี้ฮะ
Lara, are you there?
เสียงของรถวิทยุมาครับ
I can see smoke coming from the old ruins.
คือเราเห็นควันอยู่
Are you okay?
Oh God,
ใช่ รอส
Roth, I'm in trouble.
เรามีปัญหาแล้วล่ะพวกมันฆ่าคน
They're killing people.
What?
ฮะ
Who?
ใคร
Men, I don't know why.
ผู้ชายอ่ะฉันไม่รู้ ว่าทำไม
I had to kill some of them.
แต่ฉันก็ฆ่า พวกเขาไปฉันไม่มีทางเลือก
I had no choice.
That can't have been easy.
มันไม่ง่ายเลยสินะ
It's scary just how easy it was.
มันน่ากลัวมากๆเลยว่ามันง่ายขนาด
You've got to warn the others, Roth.
นี้
Don't worry about them right now. You just do whatever it takes to get to me, Lara.
ก็เอาตัวรอดก็กัน
I'll try.
ฉันจะพยายามนะ ด้านขวามีทางครับ เข้าไปดูสิฮึบ นักสำรวจที่ดีอย่างราร่าครับอ๋อตรงนี้มีของฮะ
Numbers.
เป็นตัวเลข
Some kind of coordinate.
เป็นพิกัดเหรอ
Did someone want these to be found?
มีใครบางคนต้องการให้ของพวกนี้ถูกค้นพบเหรอ อ๋อ achievement ครับ Pyromaniac เป็น Challenge Unlock นักวางเพลิงเหรอ Mountain Temple เราเจอที่พักใหม่ครับเป็นแคมป์ใหม่อยู่ตรง Mountain Temple ตรงวิหารหุบเขา ตรงนี้น่าจะมีทางนะแต่เราเซฟก่อนครับ
The thing about nightmares is sooner or later you wake up.
เรื่องถึงฝันร้าย นั้น ไม่ช้าก็เร็ว นายก็ต้องตื่น
But there's no waking up from this place.
แต่มันไม่มีทางที่จะตื่นใน สถานที่แบบนี้
Which means I'm really here.
คือเราอยู่ที่ นี่จริงๆ
I'm really doing these things. No,
ไม่สิ อย่าคิดถึงมันลาล่า
don't think about it, Lara. Not now.
ไม่ใช่ตอนนี้มันไม่ช่วยอะไรเลย
It won't help. I don't know what's happened to the rest of the crew.
ฉันเองไม่รู้เหมือนกันว่า อะไรเกิดขึ้นบ้างกับผู้คนที่เหลือ
I hope they're okay.
อยู่
They have to be. They have to be.
พวกเขา จำเป็นต้องปลอดภัย
I don't know what the hell is going on here.
ฉันเองก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นข้างนอก
All that matters is that Roth finds a way to get us home.
สิ่งที่ สำคัญที่สุดคือรอสหาวิธีที่จะพาเรากลับบ้านได้ ขอบคุณมากรอส อย่าตายก็พอรอส เขาพูดถึงเรื่อง fast travel ครับ สามารถที่จะเดินทางไปตามสถานที่ต่างๆในแผนที่ได้นะ ส่วน skill นี่ผมว่าจะอัพ Deadly Shot นะครับ สามารถที่จะเล็งธนูได้นานขึ้น เพื่อยิงได้รุนแรงมากขึ้นนั่นเอง อัพไปเลย มีเวลา2เท่าในการเล็งดีมาก เราเห็นถ้ำด้านขวาครับ
Days have passed since the plane crash.
เป็นบันทึกของแมทเทียสนั่นเองเขา เอง อาศัยอยู่ที่นี่มาปีกว่าแล้ว
For a second time, we attempted to escape by boat,
นี่ เป็นชายคนเดียวที่อยู่กับแซมหรือเปล่า
with disastrous results. I knew it would happen, just like the first time. The calm sea turned hostile with no explanation. The moment we made for open water, the winds picked up, followed by an impossible wave. Like a child's toy, our lifeboat was smashed violently into the rocky shore. Now two more lie dead, and another is wounded beyond help. The others are starting to panic, and they're looking to me for a plan. I do have one, but it doesn't include them. They are weak and stupid,
ไม่ใช่พูดถึงเรื่องการที่เขาสามารถเอาตัวรอดมาได้ด้วยเรือครับ
a liability in this place. I suggested they make another attempt to leave,
เขาเองไม่สามารถ อธิบายได้ว่าทำไมอยู่ดี ทะเลที่เงียบสงบ
but I won't join them.
กับบ้าคลั่งแบบไม่มี เหตุผล
To do so would be suicide.
แล้วก็มีคนตายอีกแล้วอีก2 คน คนหนึ่งบาด เจ็บเกินที่จะช่วยเหลือได้ส่วนอีกคนหนึ่งก็เริ่มที่จะแพนิค
This is clear to me now.
พวกเขาเองก็มองหาฉันเพื่อหาแผนในการหลบหนี แต่ฉันมีอย่างหนึ่งนะ แผนเนี่ยไม่เกี่ยวกับพวกมันเลย เพราะว่าพวกมันอ่อนแอและโง่ ไม่น่าจะอยู่รอดได้ในสถานที่แบบนี้ ฉันก็เลยแนะนำพวกเขาไปว่าให้ลองหลบหนีออกไปครั้งแต่ฉันไม่ร่วมกับเขาด้วย การทำแบบนั้นน่ะเป็นการฆ่าตัวตายชัดๆ เอามาบันทึกทิ้งไว้ในนี้ใช่ไหม แมทเชียส กับชายไม่ทราบชื่อ2คน ที่ท่าทางจะตายไปแล้วครับ เราสามารถยิงธนูไปที่กำแพง ใกล้ๆได้เพื่อดึงความสนใจของศัตรูฮะ
Just got word from West Beach. Looks like a smaller group escaped into the lower forest.
ดูเหมือนว่าไอ้กรุ๊ปข้างล่างนั่นนะหลบหนีออกมา
Maybe we get a hunting party down there.
ได้ บางที เราควรจะตั้งกรุ๊ปเพื่อตามล่าพวกมัน
No, Father Matthias went himself.
ไม่จำเป็น
Told us to stay out.
เพราะว่าคุณพ่อแมทเทียสเนี่ย
Why?
I don't know. Maybe another girl for the ritual.
ต้องการผู้หญิง ครับ ต้องการผู้หญิงไปเพื่อทำ พิธีเหรอ
We'll know more by tonight.
There was a bloodbath down there.
Vladimir's in charge.
ตอนนี้วาเลเมียก็ดูแลอยู่ข้างล่างนั่น
What'd you expect? He loves killing.
นาย คิดว่าอะไรล่ะ เขารักการต่อสู้
What's Father Matthias have to say?
รักการฆ่าฟันครับ เอาแล้วแมทเทียส พูดว่ายังไงอะไม่พูดอะไร
Not a damn thing.
เลย
The Russians have been with him forever.
พวกรัสเซียนน่ะอยู่กับเขามาตลอด
He trusts them.
So that means they can break the rules?
มันหมายความว่าพวกเขาสามารถแหกกฎ
They make the rules, brother.
ได้เหรอ
Just follow along.
คือพวกเขา สร้างกฎขึ้นมาน้องเอ๋ย
Keep your head down.
Yeah, I'm gonna check things out below.
อาจจะไปเช็คเอาเวรละ จะเพิ่งมาเช็คอะไรตอนนี้ฮะ เฮ้ย จะเห็นไหมเนี่ย เดี๋ยวหลบก่อนครับ หลบก่อน มาสิ ถ้ามาฉันยิงนะ ฉันพร้อม ไม่เห็นครับ รวดเร็วและรุนแรงครับ เราได้กระสุนมา5นัด โอเคเคลียร์ครับ ตรงนี้มีของครับ เปิดเข้าไป อ้าว เป็นกล่อง GPS ข้ามได้ไหม อ๋อ เหมือนฝั่งนู้นจะมี ช่องนะให้สำรวจครับ น่าจะเข้าไปสำรวจได้ครับ ลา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 เจอของด้วย เปิดเลยค่ะ ลาล่าต้องการ ซาเวต ธนูเต็มผมว่าธนูมันหาง่ายมากเลย ตรงนี้เป็นทางลงครับ แต่คิดว่าน่าจะเป็นกลับไปทางเดิมนะ งั้นเราไปต่อดีกว่าครับ เราสามารถที่จะยิงตะเกียงแก้วได้เพื่อสร้างไฟครับ
Capture?
จะให้จับหรือว่าฆ่าเธอฆ่าเธอเฮ้ยอะไรอ่ะไม่รู้เงียบสิเงียบ ฉันเองก็เป็นแค่ผู้หญิงตัวเล็ก
You two, check that
ๆสองคนเช็คข้างในได้เลยครับ ได้เลยเหรอ เขาบอกให้เงียบครับผมไม่กล้าพูดเลย อ้ายยายา เราสามารถ stealth kill ได้โดยการกด F ใกล้ๆโอ้โอเคโอ้หัน <laughs> หน้าให้ถูกต้องครับ โอ้ยลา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 โหดมาก
Anything on that side?
นายเจออะไรฝั่งนู้นไหม
Not a damn thing.
ไม่เจออะไรเลยนั่นไงเพราะว่าเพื่อนนายล่วงไปแล้ว
How far down does it go?
ข้างล่างเนี่ยมันลึกขนาด ไหน
All the way to the sea caves.
ก็ถึงก้นทะเลเลย
Maybe she fell.
บางทีเธอล่วงไปแล้ว
No.
ไม่ละฉันไม่คิดอย่างนั้น ไม่ได้ล่วงครับแต่เพื่อนมึงอะล่วงไปแล้ว เอื้อ เราไปดูกันครับว่าข้างบนมีอะไร อ๋อตรงนี้มีศัตรู3คนครับ เราจะขึ้นไปโดยที่พวกมันมองไม่เห็นได้ไหม ได้ไม่ได้ไม่รู้เรากำจัดศัตรูตรงนี้ดีกว่าครับ เพราะว่าน่าจะมีมุมเล็งทั้ง3ที่ได้นะ เริ่มที่ คนซ้าย ต่อไป คนที่2และคนสุดท้ายครับเห็นแต่มือก็จะยิงอุ๊ยไม่ตาย
Get over here! There she is!
เหมือนศัตรูจะรู้ตัวครับ อะไรข้างล่างวะ โอเค อู้ เล่นสงครามธนูเหรออ้าวลงไปแล้ว <laughs> เอา <laughs> สมน้ำหน้าจะเล่นกับราร่าดูแล้วว่าอ้าวไฟเข้าได้ไหมเข้าได้ครับ โอเคเคลียร์ครับเสียงเหมือนมีศัตรูอีกตัวหนึ่ง ไปแล้ว โอ้ยไปแล้วไปแล้วมีศัตรูจริงด้วยครับไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ ฮ่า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  ตรงนี้บันทึกฮะ
When we washed up on this rock,
เป็นบันทึกของผู้ชายที่ชื่อว่า นิโคไล
the rain and wind pounded us for days.
ซึ่งเป็น หนึ่งในผู้รอดชีวิตที่อยู่บนเกาะนี้ ครับ
We couldn't build shelter or forage for food.
เขาพูดถึง หลวงพ่อ แมทเทียส น่าจะเป็นชายคน เดียวกับที่ฉันเจอหรือไม่
Christ, we couldn't even move. It was like some enormous hand was holding us down. Just as the storm was finally breaking, Father Matthias came to us. He was calm and soft-spoken. He seemed to know us, our names, where we were from. He spoke to us in our native language, and we listened. And as we listened, he told us the truth of this island. He offered us a choice, salvation or death. Some chose to defy him,
ก็เหมือนว่าชายคนนี้นะครับนิโค ไลเนี่ยมาติดที่
and without hesitation, he killed them
เกาะ แล้วก็
then and there.
แมทเทียสมาเจอเข้าครับเขาก็เลย
Father Matthias didn't seem malicious or angry,
พูดมาเป็น ภาษาที่เรา เข้าใจฮะแล้วก็ยื่นโอกาสให้
just calm and decisive. As I stood there in the sand,
นิโคไลเนี่ยมีทางเลือก ครับว่า
wet with the blood on my garments,
จะถูกชำระล้างหรือว่าตายครับ
I knew I could never refuse him.
ซึ่งบางคนเองก็ ไม่เข้าร่วมกับเขาครับเขาก็เลยฆ่าพวกเขาซึ่งแมทเทียสเองก็ไม่ได้ดูโกรธเกรี้ยวอะไรครับ แค่สงบแล้วก็ตัดสินใจอย่างรวดเร็วฮะเหมือนตอนที่ฉันยืนอยู่บนทรายเต็มไปด้วยเลือดของเพื่อนของเราฉันรู้เลยว่าฉันไม่สามารถปฏิเสธเขาได้ครับ ข้างล่างน่าจะมีของครับ ลาล่าท่าทางจะถึกขึ้นนะเนี่ย
I can do this.
ฉันน่าจะทำได้ ลาล่าขึ้นไป อุ้ยใหญ่ๆนั่นแน่ เปลี่ยนมุมกล้องให้เราใช่ไหม อย่าไปสนใจเรื่องจุดนั้นครับจุดเล็กๆน้อยๆจุดนั้น ให้เราปีนขึ้นไปอย่างแน่วแน่ ไอ้ยะ ไอ้ยะ ขอบคุณทีมงานทุกคนครับขอบคุณมาก อุ้ยเสียงปืนหน่อยเสียงปืน ลาล่ากังวลครับใครยิงวะ
Roth?
เสียงรอสร้องครับ แน่ปืนคู่ครับยิงกับหมาอยู่
Roth, I'm coming!
รอสฉันมาแล้วจะตะโกนทำไม
Thank God you're alive.
ขอบคุณมากที่นายยังมีชีวิตอยู่
Now God's got nothing to do with it.
พระเจ้าไม่ได้เกี่ยวอะไรเรื่องนี้เลย
Good to see you too.
ดีใจเหลือเกินที่จะเจอสาวน้อย
Sorry, they did a real number on your leg.
ขอโทษนะมันทำให้นายบาด เจ็บที่ขามากเชียว
Looks worse than it is.
Oh. Have you heard from any of the others?
นายได้ยินข่าวจากคนอื่นไหมไม่เลย
Wait, what are you doing?
เฮ้ยเดี๋ยวลุงทำอะไร
The wolves took my food pack.
หมาป่า
The transmitter from the lifeboat's in it.
มันเอาเสบียง อาหารไป แล้วเครื่องส่งสัญญาณ
We don't get that back,
ก็อยู่ในนั้นเราจะออกไป
we're not getting off this bloody island.
But you need bandages, morphine, antiseptic.
จากเกาะนั้นไม่ได้ถ้า ไม่ได้ของกลับมาครับแล้วนายเองต้องการยาด้วยมันอยู่ในกระเป๋า
Also,
Shit.
Exactly.
ใช่ มาเถอะ
Oh no. No, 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 no.
เอา
No! No, no. Oh, don't do this to me, you northern bastard. Okay. Okay.
โอเคตั้งสติครับ ตั้งสติค่ะแล้วออกสตาร์ท โอ้แล้วแผลที่แขนของเธอนี่ไม่เจ็บเลยเนี่ย ลุง <laughs> นอนแผลอย่าง นี้เลยอ่ะ
Thank God he's still alive.
หมดสภาพแล้วครับ ต้องหายาแล้วล่ะ เสียงหมาป่าร้องจากระยะไกล ร้องว่าฮู้ฮู้ เอาละสิจะทำยังไง เดินอาดอาดเข้าไปแล้วบอกว่า อย่าทำหนูเลย
Tracks.
<laughs> นี่เป็นรอยหมาป่า
Oh God, what am I doing?
โอ้จะทำอย่างไรดี
The pack's up there somewhere.
ของต้องอยู่ที่นั่นแน่ๆเลย